สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โจ้สุรินทร์ทีวีครับถามไถ่กันมาเยอะเหลือเกินสำหรับเลขผังโสรสคำชะโนด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลรางวัลตรงกับวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 เดี๋ยวเรามาดูนะวันนี้ ผังโสรสจะเป็นอย่างไรแต่ขอว่าเปิดโชคเปิดลาภกันก่อนได้ไหมฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมพิมพ์888ครับเปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดลาภ888ตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยชื่อจริงเอ็งปังปังรวยรวยถูกหวยกันทุกคนนี่คือแนวทางจากเลขล็อกโสรสเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้หมุนไปแล้วอ้าวนี่ผัง
หวยออกวันไหนคะ
หวยออกวันจันทร์ครับ
อ๋อวันจันทร์ที่ 1
สลากออกวันจันทร์ที่1พฤศจิกายนเอามาดูฮะ มาดูฮะมาดูฮะ
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนนะเอามาดูผังเลขล็อกโสรสมีอะไรกันบ้างทุกที่นะมาดู
มาแล้ว
ผังเลขล็อกโสรสคำชะโนดครับประจำวันจันทร์สลากออกวันจันทร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2564นะมีตัวเลขอะไรกันบ้างมาดูฮะ02 04 05 07 08 43 45 46 47 49 50 53 54 56 58 60 62 67 68 69 70 73 78 77 78 80
76 77 78
อ๋อ80 83 85 86 89กี่ตัวทั้งหมดทุกกี้
แถวละ5 5 6 30 30ตัว
30ตัวอุ้ยถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดไหวไหม ก็พยายาม ตัดตัวเด่น คัดตัวเน้นไปนะไปศึกษากับกูรู หลายๆท่านในส่วนของ สายบุญสุรินทร์ทีวีด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูอีก ผังหนึ่งล็อก
ครับมาดูอีกผังหนึ่งเป็นยังไงกันบ้างเอาเปิดเลยฮะ
เลข โสรสประจำวัน
ล็อกโสรสประจำวันจันทร์นะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันจันทร์ที่1พฤศจิกายน
วันจันทร์
ตัวเด่นครับมาดูใกล้ๆนะ ตัวเด่นประกอบไปด้วย
06
06 07 09 13เนี่ย14 24 26 32 36 42 44 47 6 2 6 3 6 4 7 3 8 4 9 2 9 3 9 8อ้าวทีนี้มาดูต
ตัวักัน
วกันครับตัวกันมีอะไรบ้าง
02
02 19 20 อันนี้อะไรฮะ
40 ค่ะ
40 76 80 83 87 89 92 เอาทีนี้ตัวเด่นกับตัวกันจะเลือกเอาอะไร
92
อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วก็หุ้นส่วนญาติธรรมแล้วนะ ชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แต่แอบกระซิบนะ สถิติเขาเดินดีเหลือเกิน
โดยเฉพาะช่วงนี้ถูกติดต่อกันเลย
โดยเฉพาะช่วงนี้ ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะฮะ เอาเป็นแนวทางเท่านั้นไหนที่ชนใช่ไหม
ยังไงตัวไหน ใช่ มีไหมคะ
กำลังตรวจสอบ
07ค่ะ
07 วงกลม ฟืบ ฟืบ อะไรอีกคะ
ตรงนี้หลักสี่ใช่ไหม47ค่ะ
47อ๋อ ชนกัน
47
โอเค มีอะไรอีกคะ
หลักห้าใช่ไหมนั่นหลักห้าไหม6
62
62
นะก็ได้แคบลง
73
73
ชนจ้ะ 73
อ๋อ ชน 3 73 ใช่ไหม
อือฮึ
โอเค อะไรอีก
8ไม่มีตัวกันที่ชนด้วย02ค่ะ
02 02
40มีไหมคะไม่มี
ก็มีแต่40 04
04 76ค่ะ เห็นไหมคะ76
76 76 ตัวกัน 76 แล้วตรงนี้มีที่ไหนล่ะ
จ้ะ
มีแต่67 76 อ๋อนี่76
ข้างล่าง 6 76 ค่ะ 80ค่ะ
บัต รวง 80
80ค่ะ
อ๋อ 80 เอ๊ะงวดนี้สงสัยจะมี0เนาะ
83จ้า
83 จ้า 83
89จ้า
ไปหาซื้อที่ไหนเนาะเลขนี้89อ่ะ
โอ้โหแคบลงมาไหมคะเนี่ย
แคบได้กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9
9ตัวแล้วก็ต้อง
9 ตัว
ซื้อตัวที่ไม่วงด้วยสิ
อ่ะก็แล้วแต่ครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางครับ
จะคุ้มไหมถ้าซื้อ ถ้าคนดวงดีก็อาจจะเลือกเลขที่
ซื้อตัวเดียวก็ถูก อาจจะไปซื้อกลับอีกก็หลายตัวเนาะมันอยู่ที่ดวงอยู่ที่วาสนาจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เอาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นวันนี้เอามาฝากนะถามกันมาเยอะสำหรับเลขล็อกโสรสเลขโสรสวันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมหุ้นส่วนญาติธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลองไปทำการบ้านไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปหาตัวเด่นไปคัดตัวเน้นกันแล้วก็จะได้ตัวเลขแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่า
Kappati. อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เมาเลยเด้อ
มาสามโล
เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ